ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นตำบลที่ 10 ของอำเภอแม่สอด แต่เดิมเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นกับตำบลแม่ตาว ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2529 นายพยูน มีทองคำ นายอำเภอแม่สอด ในสมัยนั้นได้แยกเป็นตำบล และตั้งชื่อตำบลใหม่ว่า ตำบลพระธาตุผาแดง เนื่องจากมีหมู่บ้านและจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น สภาพทั่วไปลักษณะที่ตั้ง ตำบลพระธาตุผาแดง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของที่ว่าการอำเภอแม่สอด ประมาณ 5 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัด 95 กิโลเมตร ทิศเหนือมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลแม่สอด ตำบลแม่ปะ ทิศใต้มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลแม่กุ ทิศตะวันออกมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลพระวอ ทิศตะวันตกมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลแม่สอด ตำบลแม่ตาว จำนวนหมู่บ้าน ประชากร และครัวเรือนในตำบลพระธาตุผาแดง ประชากรมีจำนวนทั้งสิ้น 6,089 คน ชาย 3,058 คน หญิง 3,031 คน มีบ้านเรือนอยู่จำนวน 2,146 ครัวเรือน มีเขตการปกครองรวม 7 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านค้างพิบาล หมู่ที่ 2 บ้านหัวฝาย หมู่ที่ 3 บ้านแม่ตาวใหม่ หมู่ที่ 4 บ้านพะเดะ หมู่ที่ 5 บ้านถ้ำเสือ หมู่ที่ 6 บ้านขุนห้วยแม่สอด และหมู่ที่ 7 บ้านเอื้องดอย สภาพภูมิประเทศตำบลพระธาตุผาแดง มีลักษณะภูมิศาสตร์ 2 ลักษณะคือ 1. เป็นภูเขาสูงป่าไม้ต้นน้ำลำธาร ซึ่งมีหมู่บ้านชาวไทยภูเขา เผ่าปากยอ อาศัยอยู่จำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านผาเดะ บ้านถ้ำเสือ และบ้านขุนห้วยแม่สอด 2. เป็นพื้นที่ราบ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวไทยเหนือ ซึ่งได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ 4 หมู่บ้านได้แก่ บ้านค้างพิบาล บ้านหัวฝาย บ้านแม่ตาวใหม่ และบ้านเอื้องดอย สภาพภูมิอากาศ ฤดูร้อนอากาศร้อนจัด ฤดูฝนมีฝนตกชุก โดยเฉพาะในเดือนกันยายน ช่วงฤดูหนาว บริเวณภูเขาอากาศหนาวมาก ส่วนบริเวณพื้นที่ราบหนาวปานกลาง และมีลมพัดค่อนข้างแรง การปกครองในแต่ละหมู่บ้านจะมีผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านละ 1 คน มีกำนันประจำตำบลจำนวน 1 คน โดยคัดจากผู้ใหญ่บ้านทั้ง 7 หมู่บ้าน พื้นที่และการใช้ประโยชน์ ตำบลพระธาตุผาแดง มีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ 124.8 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 78,000 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยจำนวน 900 ไร่ ที่นา 7,763 ไร่ ที่ไร่ 28,536 ไร่ ที่สวน 12,000 ไร่ และพื้นที่อื่นๆ อีกจำนวน 28,453 ไร่ มีแหล่งน้ำสำคัญได้แก่ ลำห้วยแม่สอด ลำห้วยแม่ตาว ลำห้วยแห้ง และอ่างเก็บน้ำชลประทานบ้านหัวฝาย ตำบลพระธาตุผาแดง มีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ 42.5 ตารางกิโลเมตร หรือ 20,502 ไร่ 50 ตารางวา สภาพสังคมการศึกษา มีโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 6 แห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น 1 แห่ง มีที่อ่านหนังสือพิมพ์อย่างเพียงพอทั้ง 7 หมู่บ้าน ศาสนาภายในตำบล ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัด 5 แห่ง สำนักสงฆ์ 3 แห่ง ศาลเจ้า 1 แห่ง โบสถ์ศาสนาคริสต์จำนวน 3 แห่ง เจดีย์พระธาตุผาแดง 1 แห่ง และที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวตำบลพระธาตุผาแดง และพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ปากายอ ในเขตพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตาก ก็คือ ท่านเจ้าพ่อพะวอ นายด่านแม่ละเมา วีรชนผู้กล้าของไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สาธารณสุขภายในตำบลด้านสังคมและคุณภาพชีวิต มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลจำนวน 1 แห่ง มีศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนจำนวน 6 แห่ง คลินิกเอกชน 2 แห่ง คลินิกมาลาเรีย 3 แห่ง ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนจำนวน 6 แห่ง ศูนย์นวดแผนโบราณจำนวน 1 แห่ง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีที่ทำการตำรวจชุมชนจำนวน 3 แห่ง ที่ทำการกำนัน 1 แห่ง ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน 6 แห่ง ที่ทำการประสานงานการปกครองจำนวน 1 แห่ง ศาลาพักริมทางจำนวน 4 แห่ง บริการขั้นพื้นฐานการขนส่งและการคมนาคม มีเส้นทางคมนาคมทางบกถนนสายหลักคือ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1090 แม่สอดอุ้มผาง มีรถโดยสารประจำทางแม่สอดพบพระ และแม่สอดกม. 45 วิ่งผ่านช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ประชาชนส่วนใหญ่เดินทางโดยรถจักรยานยนต์ รถโดยสารประจำทาง รถส่วนตัว มอเตอร์ไซค์ส่วนตัว และมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทรัพยากรธรรมชาติและที่ดินในพื้นที่ตำบลพระธาตุผาแดง มีประมาณ 42,500 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทำเกษตรจำนวน 13,197 ไร่ อุตสาหกรรมประมาณ 2,500 ไร่ มีแร่ธาตุที่สำคัญคือ แร่สังกะสี มีบริษัทที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการทำเหมืองแร่อยู่ 2 บริษัท ได้แก่ บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน บริษัทตากไมนิ่งจำกัด ระบบโทรคมนาคมมีศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตและการเรียนรู้ตำบลพระธาตุผาแดง มีฟรี Wi-Fi อินเทอร์เน็ตและระบบเสียงตามสายประจำหมู่บ้าน มีสถานีวิทยุชุมชนจำนวน 1 แห่ง ประชาชนส่วนใหญ่มีไฟฟ้าสาธารณะใช้ร้อยละ 93 และจะขยายออกไปในพื้นที่ห่างไกลให้ทั่วถึงยิ่งขึ้น ด้านอุตสาหกรรมภายในตำบลมีเหมืองแร่อยู่ 2 แห่ง โรงงานอุตสาหกรรม 9 แห่ง ก๊าซ 1 แห่ง โรงฆ่าสัตว์ย่อย 1 แห่ง โรงสีข้าวขนาดใหญ่ 2 แห่ง โรงสีข้าวขนาดเล็ก 3 แห่ง ด้านการพาณิชยกรรมการบริการ มีร้านค้าปลีกในพื้นที่จำนวน 50 แห่ง ร้านซ่อมยานยนต์ 6 แห่ง รีสอร์ท 1 แห่ง สถานบริการน้ำมัน 2 แห่ง ปั๊มหลอด 3 แห่ง ร้านจำหน่ายแก๊ส 1 แห่ง ร้านจำหน่ายศาลพระภูมิ 1 แห่ง ร้านเสริมสวยจำนวน 6 แห่ง ด้านเศรษฐกิจ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป ค้าขาย รับราชการ พนักงาน และประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ข้อมูลรายได้ประชากรต่อคนต่อปี พบว่าประชากรส่วนใหญ่มีรายได้ตามเกณฑ์มาตรฐานจปฐ.กำหนด ประเพณีและวัฒนธรรม ตำบลพระธาตุผาแดงมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่สำคัญที่นิยมสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน คือ ประเพณีขึ้นธาตุผาแดง ประเพณีขึ้นธาตุประจำหมู่บ้านปากยอ ประเพณีตานก๋วยฉลาก ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุวันสงกรานต์ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ประเพณีลอยกระทง และประเพณีกราบสักการะท่านเจ้าพ่อพะวอ ที่ศาลใหญ่เจ้าพ่อพะวอ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญภายในตำบลประกอบด้วย สวนพระเจ้าตาก เจดีย์พระธาตุผาแดง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านค้างพิบาล องค์เจดีย์ออกแบบโดยหน่วยศิลปากรที่ 3 จังหวัดสุโขทัย เป็นศิลปะแบบสุโขทัย ขนาดกว้างของฐาน 12 เมตร สร้างขึ้นเมื่อ 20 ตุลาคม 2537 ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2538 ชาวบ้านและผู้ศรัทธาจะนิยมขึ้นไปกราบสักการะในทุกๆวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งตรงกับเทศกาลวันมาฆบูชา อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอด ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านหัวฝาย เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตร และการอุปโภคบริโภคของประชาชน ทำให้ประชาชนมีน้ำเพียงพอต่อการทำการเกษตร และการปลูกพืชหมุนเวียนได้โดยตลอดทั้งปี ในยามเย็นจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปพักผ่อนดูพระอาทิตย์ตกดิน และวิ่งออกกำลังกาย น้ำตกเหมืองผาแดง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านถ้ำเสือ น้ำตกเหมืองผาแดง เป็นแหล่งต้นน้ำของเหมืองแม่ตาว ที่ไหลผ่านหมู่บ้านต่างๆ มีความอุดมสมบูรณ์ น้ำไหลตลอดทั้งปี นักท่องเที่ยวนิยมเที่ยวชมในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปี น้ำตกบ้านถ้ำเสือ ถ้ำเสือ และถ้ำตุโพ ความงดงามที่แตกต่าง ดังโรงละครใต้พิภพที่มีขนาดกว้างกว่า 30 เมตร ยาวกว่า 100 เมตร สูงกว่า 50 เมตร ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านถ้ำเสือ ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และเมื่อต้นปี 2558 ที่ผ่านมา พบรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ที่ปรากฏอยู่บนก้อนหินเก่าแก่ อายุกว่า 1,000 ปี ที่เพิ่งถูกค้นพบโดยชาวบ้านและฤาษีที่บ้านพะเดะ หมู่ที่ 4 ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก แผนผังโครงสร้างการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง ปัจจุบันมีนายสมนึกชื่นนิยม เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มีนายบุญเพ็ง สุยตุล เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง นายพรหลวงพระบาง เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มีนางนกน้อยตะคำ เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มีนางวีระวรรณ เดชรุ่ง เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มีนายสุทัศน์พมรหิรัน เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มีนายอัสดางแช่มเดช ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงจำนวน 14 คน ที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนทั้ง 7 หมู่บ้าน มีพนักงานส่วนท้องถิ่นคอยควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารอันเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 6 ส่วนราชการ ได้แก่ 1. กองช่าง 2. กองคลัง 3. กองสวัสดิการสังคม 4. สำนักปลัด 5. ส่วนการศึกษา และ 6. ส่วนสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง น้ำไหล ไฟสว่าง หนทางดี การศึกษาที่ก้าวหน้า สาธารณสุขสมบูรณ์ ศาสนาและวัฒนธรรมที่ยั่งยืน เศรษฐกิจมั่นคง คุณภาพชีวิตแจ่มใส การศึกษายึดระเบียบข้อบังคับและข้อบัญญัติ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม จากความมุ่งมั่นในการบริหารงานพัฒนาท้องถิ่น และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องชาวตำบลพระธาตุผาแดงทั้ง 7 หมู่บ้าน จนเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจ มอบหมายให้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงมากถึง 4 สมัย ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงในวันนี้ ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ประจำปี 2550 คณะผู้บริหารและองค์กรได้รับรางวัลผู้สนับสนุนโครงการธนาคารวัสดุรีไซเคิลเฉลิมพระเกียรติ ระดับประเทศ ประจำปี 2551 รางวัลเข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรความมั่นคงและการรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม ประจำปี 2551 รางวัลดีเด่น ศูนย์พัฒนาครอบครัว ชุมชน ตำบลพระธาตุผาแดง ประจำปี 2556 และรางวัลผู้สนับสนุนมหกรรมกองทุนสุขภาพวิถีไทย พร้อมใจสู่อาเซียน ประจำปี 2556 ผู้บริหารได้รับรางวัล 1 คนดีศรีแผ่นดิน ประจำปี 2554 รางวัลผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการศึกษาประจำปี 2554 และรางวัลไทย รางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิตนักปกครองท้องถิ่นดีเด่น ประจำปี 2558 การประเมินประสิทธิผลแผนพัฒนาในเชิงคุณภาพขององค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง มี 7 ยุทธศาสตร์คือ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยการจัดเวทีประชาคมหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนทั้ง 7 หมู่บ้าน มีส่วนร่วมในการนำเสนอโครงการต่างๆ เช่น การก่อสร้างถนน คสล.การปรับปรุงซ่อมแซมถนนเพื่อการเกษตร การก่อสร้างท่อระบายน้ำ ทางระบายน้ำ การติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะภายในบริเวณที่ไฟฟ้ายังไม่ทั่วถึง รวมไปถึงการปรับปรุงระบบประปาให้ได้มาตรฐานและครอบคลุมพื้นที่ที่ยังขาดแคลน จัดวางระบบจัดทำผังเมือง เพื่อนำปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขต่างๆ ไปจัดทำแผนพัฒนา 3 ปี เพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชน ให้มีความพร้อมก้าวเข้าสู่ AEC อย่างมีคุณภาพต่อไป 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนารายได้ มุ่งเน้นการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนอย่างจริงจังและยั่งยืน เช่น โครงการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงปลาในกระชัง การส่งเสริมอาชีพการทอผ้าพื้นเมืองให้กับกลุ่มผ้าทอและแม่บ้าน การทำไม้กวาดดอกหญ้า การทำดอกไม้จันทน์ โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มหัตถกรรมทำมือ เช่น การจักสานตะกร้ากระเป๋าด้วยพลาสติก การจักสานตะกร้าด้วยป่านศรนารายณ์ การถักกระเป๋า หมวกด้วยเชือกร่ม สร้างเสริมรายได้และลดภาวะโลกร้อน ส่งเสริมอาชีพปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกพันธุ์ไม้ผลเพื่อสร้างรายได้ จัดหาตลาดรองรับและแหล่งเงินทุน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์สินค้าภายในท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการ 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต ใช้ยุทธศาสตร์พัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่า ท้องถิ่นน่าอยู่ บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล บริการเป็นเลิศ สงเคราะห์และให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ติดเชื้อ และผู้ด้อยโอกาส ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมทั้งจัดสวัสดิการสังคม ป้องกันและสอดส่องดูแลความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในท้องถิ่น เฝ้าระวังและป้องกัน พร้อมร่วมบูรณาการ ปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารงานสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน จัดหาวัสดุ อุปกรณ์และยาเวชภัณฑ์ ในการควบคุมและป้องกันโรคติดต่อ และโรคไม่ติดต่อ ส่งเสริมและสนับสนุนอาชีวอนามัย และสุขาภิบาลอาหาร ส่งเสริมและสนับสนุนการออกกำลังกาย 4. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาระดับก่อนวัยเรียนจนถึงระดับประถมศึกษา จัดหาสื่อการเรียนการสอน พร้อมทั้งปรับปรุงอาคารสถานที่ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดให้มีแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ส่งเสริมและสนับสนุน พร้อมทั้งบูรณาการกับสถานศึกษาในพื้นที่ เพิ่มอัตราการเข้าเรียนในทุกระดับ ทั้งเด็กทั่วไป ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และพัฒนารูปแบบการให้บริการแก่เยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา จุดเน้นสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อขับเคลื่อนหลักสูตรการจัดการเรียนรู้สู่การวัดผลและประเมินผล เพื่อเป็นการจัดเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมอาเซียน 5. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี พร้อมทนุบำรุงศาสนา สนับสนุนการจัดงานประเพณี และงานรัฐพิธี ส่งเสริมและสนับสนุนพร้อมร่วมบูรณาการ ในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ 6. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ส่งเสริมสนับสนุนพร้อมบริหารจัดการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม จัดโครงการอบรมและศึกษาดูงานทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรม จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอย่างต่อเนื่อง 7. ยุทธศาสตร์การพัฒนาการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรของท้องถิ่น จัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ พร้อมปรับปรุงสถานที่ในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารท้องถิ่น จัดให้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนทราบ ส่งเสริมและสนับสนุนพร้อมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือกับทุกหน่วยงานในการออกหน่วยให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลในตำบลอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากศักยภาพที่กล่าวมา องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พร้อมที่จะนำพาท้องถิ่นก้าวไปสู่ AEC และเมืองเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า คุณภาพชีวิตดี การศึกษาก้าวหน้า วัฒนธรรมยั่งยืน สาธารณูปโภคสมบูรณ์ บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล นำพาท้องถิ่นสู่อาเซียน